เรื่องเล่นแกงโอ้ อันนู้เครียดที่ตำ จอบเล่นแกง แล้วเวลาไปเก็บยางก็เหมือนไอ้โบก้าแกงตู้ไปชวนเหล็กไม่ตันนู้นอันเนื้อเมียกูจะเดินเก็บยางอยู่ตรงคุณกูแกงเวอร์แกงเวอร์พร้อมแล้วพร้อมแล้ว แกงเวอร์พร้อมแล้วเวอร์มันคนกูวิบน้ำยางตุ้งนึงกูคว่ำปน คว่ำใจจอยคว่ำใหญ่มันได้ไปแกงเลยอ๋อ จอยน้ำยางออกเม็ดแหลมใกล้เลยไปแกงอ่ะ กูคว่ำมาแล้วถูกจริงแต่เดืออยู่แต่ต้องนี่เป็นกูเลยทำไมนายโตจำไกลบายดีมันพอถึงกูเลย เดือตั้งแต่น้อยๆตายาด เดือถูกจริงอันสมัยอันพอไอ้ต้องอันเจอลุงมิงอย่าเล่าละทุกเกลียดแล้วทุกคนโรเป้คนโรนึงโรไม่อัดวีซีดีนี่อัดอะไรก็อัดวีซีดี เงี้ยมาในห้างกอยยกกองใต้มาของลุย กูเดินไปเหยียบมันได้ใจมิ้นแก่ตาย ตุงน้อยลังลงนั่ง ไอ้งั้นไม่ใจกองใต้ไม่รู้เด็กไรใต้กองไว้เบือ อ๋อใต้กองนะ ใจก็ไหวโตหลายจอบที่คุยพันลังกวาง ใจโตหลายเลยตีว่าพอต้องกันเจอนายมิงแต่แรกเขาไปเจอตัวรถไฟใจก้อนในเก้นี่รถไฟ ไม่เคยได้ขี่รถไฟอยู่ยังไงว่าจนนะ ไม่ใช่เคยได้ขี่รถไฟมันพอกินเลยถึงแกไปเจอตัวแล้วแกไม่ติดตำปลื้มผมไม่ตัวเล่นกับคนใกล้ตัวปลื้มแกไปกว้างคนว่าโบ้ที่ไปเจอตัวก็เล่นเลยมั้ง พอดีเจ้ามันเดินไปถึงมันบอกโบ้ใกล้ตัวว่าประจวบคีรีขันธ์ชั้นสาม เฮ้ถึงแกมาไม้ไปถึงก็ไปถึงที่ตำปลื้มแกบอกกันแกว่าผมชื่อนายมิงจบป.4มีเมียแล้ว ใช่แกนึกว่าคนที่มาซื้อคนแกชื่อประจวบนามคุณคีรีขันธ์เลยจบชั้นสามเนี่ย แกมจบชั้นสี่มีเมียแล้วชื่อนายมิง แต่งตายโห้งแต่เหล่าเปรต พี่ไป มันก็เหมือนกูแหละใจ เก่งแต่ได้กัน คอยไอ้โต้ มันว่าไปกรุงเทพก่อนเห็นไหมแกไม่ใจได้ลบหลายวันไปอยู่กรุงเทพ มึงลงไอ้โตมันจะลงไม่ตังเรียกอารถแต่ตังกูยังลุย เห็นไม่กลับไอ้ตีกูไม่กลับมันกูไม่รถลบ ไม่รถลบ จอยแกไม่รถลบมึงก็รู้แล้วเจอว่ากูนี่จบจันที่หันจบป.4คนมันกวน แต่จบป.4แล้วแกเลยกับไม่รถลบโบไม่เคยไปกรุงเทพมันมาดูเลยแม่มรถเต้กรุงเทพก็มีแต่รถป.1กับรถป.2เพียเด้อ เอาลูกเอา จอยแม่กูจบป.4แล้วกูรังไรแค่รถป.1ไอ้ช่วยว่านกูละ <laughs> ไม่เก้กูเก้ทำไร แล้วมึงในรถรถร้อยครับรถควาย ไปเจอตัวรถควายเจอตัวรถควายไปเจอตัวรถควายกูตามแต่ใกล้ตัวว่าเห็นนี่ไม่ทราบว่ารถควายนี่มีกี่ชั้นเด็กว่ามีชั้นหนึ่งถึงชั้นสามมึงขึ้นเลยมึงขึ้นเพื่อกูยืนหนึ่งปักแล้วกูจบชั้นสี่ละ แต่ทำพรือได้กลับบ้าน กูซื้อตั๋วหลังคา อ๋อ นั่งไก่อดมาตั้งแต่เพชรบุรีนู่น ปล่อยแรงหลัง รำคาญกลั้นกว่าป้า ทุกสิ่งทำใจไรก็ต้มเหลือเป็น แต่ฮอกกูเหลืองๆ แกกูเกลียดนักนะ ไอ้โตนี่ฮอกกี่ตายโหง <laughs> ฮอกกระจายดูนะเพื่อนกุ้ง พวกเองนี่มันสนุกสนาน มั่มพออยากเครียดนี่ ระบบเราทำให้คลายเครียด เอาเถอะ กูชอบ ครับ ร้อยเจ้าเมืองเมืองนี้กันนี่ กูแรงกันได้เป็นจริง ไอ้นี่เรื่องก็ต้มแปลกๆ แปลกๆ แล้วขี้ลอกเพื่อนกูเกลียดกูทุบยันกัน กูไม่เตะตำรวจไอ้โตว่าดิ ไอ้ต้องไปบ้านเราตะวะ หันเออ ไปบ้านเราตะวะดู ก็ไปกันเลยหมดนะว่าได้ดูเจ้ายังวะที่บ้านวะ ไอ้ไรก็ได้ดูเจ้า เนี่ย มึงไปกูโยเฉย กูไม่ใช่เคยเห็นตัวจริง ได้ดูเจ้า กูตื้อว่ามันจัดล้านปีมันจะมีแล้ว จะมีไหม มีนะ หันเออ ไปถึงไอ้โตชี้ ไอ้โตว่ามึงยืนข้างหลังนะ เดี๋ยวกูขึ้นไปชี้ไอ้แลปลาบึนวะ ไอ้โตว่าเดย